หยอกไปนิดนึงก่อนนะ
เบียดกันเบียดกัน
แล้วยืนข้างหน้าได้นะทุกคนยืนดูได้แต่ว่าอย่ายืนเบียดกันครับอย่าเพิ่งดึงขาเกงพี่รอนเดี๋ยวก่อนค่อยๆเหยียบไปก่อนนะครับผมแล้วก็ยืนกันให้มีที่ว่างนะเพราะว่าเดี๋ยวจะฟังเพลงแล้วก็ดูจะไม่สนุกนะครับผมนะเดี๋ยวไปก่อนเราได้ถ่ายรูปแน่นอนได้จับมือแน่นอนนะเดี๋ยวไปก่อน
ได้ครับ ได้ ยืนได้แต่ว่าอย่าเบียดกันเข้ามานะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้จับมือก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเหยียบออกไปกันนะครับ
จับมือจับมือจับมือ
โอเค โอเคโอเค ใจเย็นใจเย็น
นาทีทองนาทีทอง
โอเค
เอามา
เอาแล้วระวังระวังจะล้มลงไปนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเค
โอเคโอเค
พอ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 
ใจเย็นนะครับใจเย็นก่อนครับ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังซิงเกิลที่2ของพวกเราดีกว่า
พอพอครับเดี๋ยวเพื่อนๆข้างหน้าจะเป็นลมไปนะเรายังอยู่เบียดมาก เพลงนี้เป็นเพลงใหม่นะครับชื่อเพลงว่าขยับนะ ร้องตามได้ช่วยร้องตามยังไม่ได้โบกมือ
ยกมือ
จะโบกมือขอให้ได้เกรดสี่จ้ะ
ชูมือขึ้นมา
ฉันว่าเรา อยู่ไกลกันเกินไปไหม รู้สึกไม่ค่อยอุ่นใจ ลบช่องว่างระหว่างกันเข้ามาอีกนิดก็ได้
ขอดูมือน้องหมวกขาวด้านนี้หน่อยแล้วชูมือหน่อย
อารมณ์เราเป็นมิตรอารมณ์เป็นคิด ใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา อย่าไม่นี้ ให้ใจเราได้แบ่งปันอะไรดีใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นสุข กัน โอ้ ใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา อย่าเข้ามาอีกนิด ชิดชิดเข้ามาได้เลยเธอใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเติมความรักให้กันและกัน คล้องมือคล้องใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะ ฉันว่ามันคงอุ่นดี ไม่มีเขาหรือใครมีแต่เรากันเอง ทั้งนั้น ลืมความกังวลใจไปคิดลบมันทิ้ง อารมณ์ความเป็นมิตรโยนมันทิ้ง ใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา อย่าเข้ามา นี้ ให้ใจเราได้แบ่งปัน มาเติมความรักให้กันและกัน มา เรา ช่องวันเวลา
อย่าเบียดกันคนข้างหน้าหายใจไม่ออกแล้ว
ใส่ใจ กันอย่ามัวเหงา ความเศร้า ไม่อยู่ใน หัว ใจ ความสุขใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
ตบมือกันพร้อมกันมา
เยี่ยมมาก ใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นสุขกัน ใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา อยู่เข้ามาติด ชิดชิดเข้ามาได้เลย ใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเติมความรักให้กันและกัน ใกล้ใกล้เข้ามาเข้ามา ใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา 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 เข้ามา
เอาละครับผม จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซิงเกิลที่ 2 ของพวกเรานะครับ 123Soul นะครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องๆทุกคนสนุกกันไหม
เอา
ข้างหน้าสนุกข้างหลังสนุกหรือเปล่าครับ ข้างหลังสนุกไปแล้วด้านซ้ายมือพี่รอนสนุกไหม
ซ้ายมือเป็นไง
สนุกไหมอะไรคืออย่างเงี้ย อันนี้คืออะไร
ขอเสียงดีกว่าขอเสียงทางซ้ายมือดีกว่า
เอาซ้ายมือขอเสียงมือจ้า ด้านขวามือดีกว่าขอเสียงขวามือนี้หน่อยครับ
โอ้โห
เอาตรงกลางยอมแล้วตรงกลางขอเสียงเลยครับ
โอ้โห
เอาทั้งหมดเลย
สุดยอดสุดยอดจริง
สุดยอดมากครับผม
พลังเยาวชนที่เขา
ใช่ครับ
แน่นอนจริง
ครับผมวันนี้นะครับผมน้องทุกคนก็วันนี้ที่เราทุกคนมารวมตัวกันเนี่ยก็คือเรื่องยาเสพติดนะครับผมยังไงก็
ครับ
พวกเราเนี่ยเป็นตัวแทนพี่ๆจากบ้านในเอ็มนะยังไงก็
ครับ
อยากให้น้องๆเนี่ยไม่ต้องยุ่งหรอกกับยาเสพติดเพราะว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมอย่างที่ทราบกันมันเป็นทำให้เราเนี่ยสุขภาพไม่ดีแล้วก็ทำให้ประเทศชาติเราเนี่ยล่มจมด้วยนะครับก็ไม่ต้องไปยุ่งดีกว่าร้องเพลงดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่
คำว่ายาเนี่ยก็คือชื่อว่ายาเนี่ยมันขมแล้วใช่ไหมครับแต่ยาทั่วไปเนี่ยกินแล้วเพื่อรักษาโรคแต่ยาเนี่ยกินเข้าไปนะครับเล่นยาหรือว่าฉีดยาเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ทำประโยชน์ไม่ได้รักษาโรคและทำให้สุขภาพเราไม่ดีอีกด้วย
ครับ ที่สำคัญนะครับก็อย่างน้อยจะทำอะไรก็คิดถึงพ่อแม่นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าสมมติเราก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยรับรองเลยว่าพ่อแม่เราต้องเสียใจแน่นอน นะครับก็ยังไง
สัญญา
ฝากไว้
กับพวกพี่ๆได้ไหมว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสัญญาได้ไหมครับ
สุดยอด
ได้เลยครับ
ได้ไหมครับดังๆ
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากครับ
โอ้โหน่ารักมากน่ารักมาก
สุดยอดมากถ้าเกิดสัญญาอย่างนี้แล้วเนี่ยพี่ๆสามคนเนี่ยมีเพลงอีกหนึ่งเพลงมาสร้างความสนุกกับทุกคนได้ฟังหนึ่งเพลง
ใช่ครับยังไงไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลย